ค่ะครชับแน่เลยวันนี้ก็เนี่ยค่ะมันจะวินเทอร์แล้วนะคะแล้วก็จะจะเป็นสไตล์ของโคโลที่จะเน้นความเท่แล้วก็เพิ่มความโดดเ่นในช่วงนี้ค่ะออแล้วตอนนี้คือยิ่งมาเปิดที่นี่นะคะก็ช็อปใหญ่ขึ้นมีให้เลือกเยอะขึ้น ็นสีท mm ี่เป็นซิกเนเจอร์ของมุมนี้ให้เราก็ควรจะเก็บไว้นะครับหลักๆก็คืออย่างเงี้ยสีครีมออฟไวท์อย่างนี้ก็ควรจะเก็บไว้สามารถใช้ได้ใช้ได้ตลอดแล้วก็เป็นแบบคลาสสิกใช้ได้ทุกโอกาลสก็ตอนนี้นะคะมามาเปิดที่เซ็นทรัลวงนะคะซึ่งเป็นกัชช่สโตที่ใหญ่ที่สุด เรียกว่าใหญ่มากๆในตอนนี้แล้วก็มีตัวเลือกที่เลือกหลากหลายมากเรามาดูกันนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเซสเทคคือเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะโมโลก็จะมีแบบตุ๊เล่นในการแบบออกแบบเสื้อให้ใส่แล้วก็เหมาะกับเทศกาลที่กำลังถล่มหลดหลอกที่จะมาถึงค่ะค่ใช่ดูความบินเพอร์แล้วไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอใส่ตัวเดียวมันก็จะรู้สึกแบบมีความอุ่นแล้วก็มีกลิมมิคหน่ารักเพื่อนละหน่งอ่ะอ่ะไหนๆก็ทำยันแต่็มร้านบาทจริงไหมใช คิมแก้งพี่คิมมันแก้งพี่คือตอนไม่คือตอนนั้นนั่งออกกําลังกายกันเสร็จแล้วนางก็บ่นว่านางแบบว่าเนี่ยช่วงนี้แบบต้องลดความอ้วนอะไรเงี้ยใส่ชุดเจ้าสาวจะได้พอดีพอดีแอนก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไปเครียดกินกินไปเถอะเดี๋ยวใส่ซองให้ล้านหนึ่งเราก็คือเพื่อแก้งให้กําลังใจนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็หลอกล่อนางก็บอกว่าพูดใหม่พูดใหม่เดี๋ยวนี้แล้วนางก็หยิบกล้องแล้วก็ให้พี่พูดใหม่ แล้วก็เอาพี่เอาไปประแฉลงไอจีเนี่ยไม่กลัวเพราะมันไปจัดผ่านมัาตัวแล้วเราแบบเราไปจัดผ่านด้วยใครจะให้ใครจะให้เออแต่ว่าเป็นแอนนองผสมทุกที่แอนจะรู้เลยร่างก็คงคิดว่าพี่แบบซุปเปอร์เลชมากอะไรอย่างเงี้ยอไปไม่ถูกเลยทีนี้เด้กประคั้นคนอยู่ลงหน้าหรือเปล่าเออเนาะจ่ายไปก่อนแล้วให้ทำงานใช้คืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะก็ได้หน้าไปแล้วว่าใส่ตั้งร้างแต่ขอพี่แอนน์ไปขอซองใส่ด้วยไงประเด็นขออะไรนะขอไปซองใส่ด้วยนะ ไม่ใส่ใสส่อ๋อใส่สงสัยเหรอโชว์เลยเนอะไม่ได้เราไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่สุดในงานแล้วก็ผู้ใหญ่กว่านั้นก็ให้เราเป็นเด็กน้อยแล้วก็ให้แบบว่าประมาณแปดพันหนึ่งอะไรเงี้ยพอแล้วแปดพันหนึ่งพี่บอกบอกได้เลยเหรอเปล่าเปล่าค่ะพี่พูดเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงว่าท้ายสุดให้หมื่นให้แปดพันให้แปดพันอีกแปดพันอีกให้หมื่นก็คือพี่ก็ว่าพี่เป็นของขวัญที่ที่พี่ เท่าที่แรงพี่จะซัพพอร์ตไหวอย่างนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะพี่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาท่านหนึ่งก็ให้ตามฐานะที่ทำเวลาคนละหนึ่งล้านบาทนใช่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมีการพูดถึงขนาดนั้นเพราะลงสตอรี่ด้วยไงแล้วนางก็เลอะเทอะมากวันนั้นน่ะหน้าพี่ก็เยินมากพี่เพออกกำลังกายเสร็จถ้ารู้ว่าจะต้องไปเล่าขนาดนี้พี่คงเตรียมตัวกว่านี้เลยถามว่าคุณคิมจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา คิดว่าหนังแบ็คเมลพี่นะที่ต้องมาคิดได้เออดิสเครดิตพี่เพราะรู้พี่ไม่ให้อยู่แล้วหรือย่างนี้พี่อาจจะมีการพร้อมร้องกลับแม้เอาเงินกลับขึ้นมาก็ไม่แน่นะคะพี่รู้สึกมันเกินไปแต่ว่าในในสุนทรพจน์ว่าครั้งนี้ก็ยังเขพูดในงานแล้วว่ามาจากทีแดนเขาพูดเหรอแต่เราไม่ได้พูดบนเวทีเลย เชื่อไหพี่ไม่ได้ยินอะไรบนเวทีเลยทุกคนแบบตะโกนนเสียงดังมากอันนี้พี่ไม่รู้จริงว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าได้ยินชื่อเองแวบๆเลยเงี้ยแต่ไม่รู้อะไรเรียบเรียบไม่ออกมาเขาบอกว่าอะไรนะว่ขอบคุณี่แอนแต่ว่าได่ละครที่ดาแล้วทำให้เจอกันทำให้เขาได้รู้จักกันในเรื่องนั้นตลอด8เดือนที่ไอไม่ได้อยู่ในแก๊งกลุ่มของภาพตัดใช่ไหมคะ คับตัดที่ว่าสลบไปแล้วเลยไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่หยุดแกงนั้นนะไม่เสียงงานในงานมันดังอีกเสียงมันดังมากแล้วมีแต่คนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่จริงๆเราอยากได้ยินมากนะอะไรที่เร้สึกว่ากับเคมีวันนั้นจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงมาทิ้งไปเลยคือเราเห็นตั้งแต่ตอนทํางานแล้วว่าว่าเขามีความเคมี แล้วก็เขาชอบชอบกันเราก็เห็นตั้งแต่เดวันนะจนมาถึงตอนนี้มันเหมือนเราค่อยๆซึมไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกหูหวาแปลกใจอะไระก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นกันอย่างนี้แหละคู่นี้เราเราชินแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะเราแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างสม่ําเสมอคือความเลียวของเขาสองคนคือเวลาเขาหึงกันเขาก็หงเวลาเขารู้สึกรักกันเขาก็รักคือเขาจริงใจกับความรู้สึกตัวเองกันมากคู่นี้เพราะฉะนั้นบนเวทีที่ทุกคนจะรู้สึกดีก็ตรงที่ว่า เขาปล่อยความเรียวของเขาอย่างแท้จริงมันไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรบรเลยหน้ามองแล้วก็สดชื่นไปหมดเกงมีส่วนช่วยในการแบบว่าซัพพอดหรือซับสูบพวกน,นี้มาแบบเชียร์หรือไปที่ปรึกษาเปชิลานีไ<อ>น่ไก็ไม่ค่ะจริงๆเขาล้ทะเลาะกันไม่ค่อยมาอะไรเขาก็จะแค่เถียง <S <S ๆกันต่อหน้าให้ได้ยินแล้วเราก็เราก็ทำเป็นแบบมดเป็นปลวกแบบไร้ความหมายไปตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเดี๋ยวเขาหายเองะคะแต่ส่วนใหญ่เขาจะรักกันค่ะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่ค่ะ กับประเทศไม่รู้คือจริงๆเขาเจอกันมาก่อนด้วยเรื่องอื่นมั้งหรือเปล่าพี่จำไม่จริงแต่ว่าแค่แค่มาเล่นคู่กันในของพี่แอร์ในเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ยในสี่คนเขาเขาเจอกันเป็นแบบเขานาแต่เป็นแก๊งที่อยู่ในกลุ่มเด็กพี่น้องกันแต่ว่าเขามาเล่นคู่กับเรื่องแรกกับพี่แต่พี่ยังไม่รู้สึกว่าเขาชอบกันหรอกจนมาวันปิดกล้องถึงได้กลิ่นเขาม่มนภาพ มันไม่อเออมันมีมันมีกลิ่นเฉยๆแต่เราปักตัมเขาไม่ได้ <Jasmine. S 2> เราแค่รู้สึกไปเองคนเดียวแล้วอย่างนี้คิมเบอรี่เขาดิสเครดิตพี่แอนท้าไม่ไปไวร์ลอตพี่แอนมีอะไรจะแฉคิมเบอรี่ไหมคะตรงนี้เฮ้ยพี่ไม่กล้าตอนนี้พี่ไม่กล้าเลยพี่กลัวหมดเลยไม่กล้าแฉอะไรเลยอหรือว่าถ้าเราแตกเองเราจะเรียกเกินกว่าล้านเลยคิมน่คิมรวยมากนะคะคิมรวยมากนะคะค่ะก็คง พอสมควรแหละอ่ะแสดงว่าพี่ยาแต่ก็คือต้องสองล้านใช่เพื่อเอาไว้ให้พี่ตอนเกษียณอะไรอย่างเงี้ยคืนแสดงพวกนี้ต้องให้ให้คืนพี่ไงอ่ค่ะค่ะอ่าถามถามยันหนึ่งกรณีของพี่นุ้ยนะคะเรื่องราวที่ถามมาตรงนี้ก็นุ้นี่มันนี่มันผ่านไปสองปีแล้วนะยังจะถามไี้เหรนยังไปไม่ถึงอนต่อเดือนอือ่องเดือนเหรอชองเดือนค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้วันที่สุดยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผ่านมันก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมใ่ปะคะ ก็ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองก็ต้องแบบเข้าใจอะไรมากขึ้นเท่านั้นเองเยยังมีโอยเรียดไหมคะตอนที่โดนยูคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆเท่นั้นคือแอนนารักและเอนดูนุยมากแล้วเราก็แบบคือเขาเป็นพิธีกรรายการมาทั้งสี่ห้าปีเนี่ยเหรอคะเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรเราเห็นมันเป็นสคริปที่แบบพูดเรื่องเรื่องตรงนี้พอดีเราก็เลยอ่าลองทําแบบโดนและไม่โดนอะไรเงี้ยแต่พอเอาไปตัดเป็นคลิปแล้วแบบ คนมองอีกมุมหนึ่งล้วก็ตีความว่าเหมือนที่แบบไปแกล้งน้องเไยเงี้ยออขบางคนเขาดูเป็นตลกอะบางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ตลกด้วยไม่ตลกด้วยก็ได้อะไรเงี้ยแต่พี่ก็เออไม่ได้คิดในมุมนั้นเลยคือตอนทำเพราะเราไม่ได้คิดอะไร,รอินดูเขาอะไรเงี้ยแต่พี่ดูเยกบอกว่าคี่แอนผสมคือเป็นผู้หญิงคนแรกที่เอาดูมาทำบนฝ่าหน้าเขาเลยในชีวิตเขาจริงเหรอเออเขาบอกเป็นคนประเจิมไปเลยใช่ใช่ใช่มั้งแล้วตัวพี่นุ้ยเองแบบเป็นห่วงพี่แอนขนาดไหนครับแอนในการก็ เดี๋ยวมันนานละก็นานแล้วครับแต่วา่าได้คนนั้นได้คุยกันไหมครับตอนย้อนย้อนอ๋อมีแล้วแล้วหลังจากนั้นประมาณ2วันก็มาเจอกันที่รายการแอน์นี่แหละที่แ<ม>อนเพลสแล้วก็เดี๋ยวนะพยายามจะท,ทบทัวนแล้วเขาก,แก็แม่หนูขอโทษหนูแบบไม่เป็นรูปอ,อะไรใช่างเ้ยไม่ใช่เหมือนชอาแบบที่ที่ทำให้เหมือนแบบมันมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยความหมายที่เขาพูดเขาพูดคำขวัญนะครับตอนนั้นมันยังไม่ได้มีอะไรเยอะมันแค่มีการแบบเล่นๆกับคำเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมันผ anyway, uh ่านไปหลังจากนั้นอีก3-4วันมันกลายเป็นแบบมันมันถูกเปิดประเด็นอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เจอน้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอไม่น้อยใช่ไหมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันโดนขุดเรื่องราวอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากเออมันมันแค่งงแค่นั้นมากกว่าว่าเอ้ยเดี๋ยวนะอะไรทำไมมันไปตรงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะโอเคสวัสดครับคุณค่ะพี่แอนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสแนปสแนปค่ะพี่แอร์